ความฮักเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่ง ถ้าได้ลองแล้วอย่าหวังดึงชีวิตกลับมาได้ เคยถูกทิ่มให้เป็นแค่ทางผ่านแต่ยังต้องการจนทน บ่ไหว ขาดฮักคงบ่ได้ ขาดใจคงบ่ท้อ เขาเฮ็ดให้เจ็บจนปางตาย เขามีไม่อย่างยิ้มเปยบ่สนบ่แคร์กันเลย ว่าสิเคยฮักกันส่ำใด จมความเจ็บบ่มีฟื้น ฟื้นจนเลินแล้วน้อใจ สมองบอกว่ายังไหว แต่หัวใจบอกว่าให้ถอย เศร้าแล้วกับคำว่าฮัก ลาบแล้วสิบ่ฮักไผ แต่สุดท้ายก็เฮ็ดบ่ได้ อีหลี เลิกกันมันง่ายคัก แต่เลิกฮัก คือยากจั่งซี้ ตั้งแต่มื้อนั้น จนฮอดมื้อนี้ก็ยังค้นหา คำว่าฮักจริง เศร้าแล้วกับคำว่าฮัก ลาบแล้วสิบ่ฮักไผ แต่สุดท้ายก็เฮ็ดบ่ได้ อีหลี เลิกกันมันง่ายคัก แต่เลิกฮัก คือยากจั่งซี้ ตั้งแต่มื้อนั้น จนฮอดมื้อนี้ก็ยังค้นหา คำว่าฮักจริง ตั้งแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ ก็ยังบ่มี คนฮักกัน จริง